ในยุคที่สังคมอังกฤษถูกควบคุมไปด้วยกฎเกณฑ์อันเคร่งครัด ยุครีเจนซี่ที่แสนสุภาพเรียบร้อย กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าจะฉีกทุกกรอบ เธอคือเลดี้แคโรไลน์ แลมป์ เลดี้ในนามสกุลเก่าแก่แห่งตระกูลพอนสันบี เธอไม่ใช่แค่สุภาพสตรีชนชั้นสูงธรรมดา แต่เธอคือพายุที่พร้อมจะโหมกระหน่ำโลกทั้งใบด้วยอารมณ์อันเร่าร้อน ความเฉลียวฉลาด และความบ้าคลั่งที่เกินจะคาดเดา ชีวิตของเธอคือบทกวีที่เต็มไปด้วยความรัก ความหลงใหล และโศกนาฏกรรม เลดี้แคโรไลน์เกิดมาในตระกูลผู้ดีเก่าแก่ เธอเป็นลูกสาวของเฟรเดริก พอนสันบี เอิร์ลแห่งเบสโบโรที่ 3 และเลดี้เฮนเรียตา สเปนเซอร์ หรือรู้จักกันในนามเลดี้พอนสันบี มารดาผู้สูงศักดิ์ของเธอนั้นมักจะพูดถึงเลดี้แคโรไลน์ว่า เธอเป็นเด็กที่มีปัญหา ไม่เหมือนกับเด็กผู้หญิงทั่วไปที่เรียบร้อยและเชื่อฟัง แคโรไลน์มีจิตใจที่ว้าวุ่น สติปัญญาเป็นเลิศ แต่ควบคุมอารมณ์ได้ยาก เธอมักถูกเปรียบเทียบกับสัตว์ป่า เธอรักการขี่ม้า เล่นสนุก และอ่านหนังสือ ไม่ใช่การเย็บปักถักร้อยอย่างสุภาพสตรีคนอื่น ความแตกต่างนี้ทำให้แคโรไลน์โดดเด่น แต่ก็แฝงไปด้วยความเหงา เธอรู้สึกไม่เข้าพวกกับสังคมที่ล้อมรอบ แม้จะได้รับการศึกษาอย่างดีเยี่ยม ทั้งภาษา ศิลปะ และดนตรี แต่จิตใจอันเร่าร้อนของเธอนั้นกลับโหยหาบางสิ่งที่นอกเหนือไปจากกรอบประเพณี เมื่ออายุได้ 19 ปี แคโรไลน์ได้พบกับวิลเลียม แลมป์ ชายหนุ่มผู้ชาญฉลาด สุภาพ อ่อนโยน และเขาเป็นลูกชายของลอร์ดเมลเบิร์น วิลเลียมหลงใหลในความเฉลียวฉลาดและเสน่ห์อันแปลกประหลาดของแคโรไลน์ ทั้งคู่ตกหลุมรักกันและแต่งงานกันในปี 1805 ชีวิตแต่งงานของพวกเขานั้นซับซ้อน แม้จะมีความรัก แต่แคโรไลน์ก็ยังคงเป็นคนเจ้าอารมณ์ เธอมีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับบทบาทภรรยาผู้เคร่งขรึม และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ดีสักเท่าไหร่ ความผิดหวังจากการคลอดลูกคนแรกที่อ่อนแอและเสียชีวิตตั้งแต่เด็กนั้น ทำให้จิตใจของเธอนั้นเปราะบาง พวกเขาพยายามมีลูกกันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เธอได้คลอดลูกชาย ชื่อจอร์จ ออกัสตัส แลมป์ แต่เด็กชายคนนี้เกิดมาพร้อมกับความผิดปกติ เขาเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า ทำให้เธอผิดหวังและเจ็บปวดมากกว่าเดิม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเต็มไปด้วยความรัก ความเกลียดชัง และความสับสน และแล้วปี 1812 ก็มาถึง ปีที่โลกของแคโรไลน์ถูกจุดไฟ เมื่อเธอได้พบกับลอร์ดไบรอน กวีหนุ่มผู้โด่งดัง รูปงาม มีเสน่ห์อันเย้ายวน และเขาก็มาพร้อมกับชื่อเสียงอันฉาวโฉ่ ไบรอนคือภาพสะท้อนของจิตวิญญาณอันไม่รักดีของแคโรไลน์ สิ่งที่วิลเลียมแลมป์ไม่มีและไม่เคยเป็น แคโรไลน์หลงใหลในตัวของไบรอนทันที เธอเปรียบเขาเป็นคนอันตราย แต่เธอกลับตกหลุมรักเขาอย่างหัวปักหัวปำ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก่อให้เกิดเรื่องอื้อฉาวไปทั่วลอนดอน เป็นความรักที่เร่าร้อน รุนแรง และทำลายล้าง ไบรอนเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ซื่อสัตย์ แต่แคโรไลน์ก็ยังทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา เธอสวมชุดในแบบที่เขาชอบ หรือแม้แต่กระทั่งปลอมตัวเป็นเด็กส่งของ เพื่อที่จะแอบเข้าบ้านเขาในตอนที่ไบรอนพยายามปฏิเสธเธอ เธอจะแสดงออกด้วยความเกรี้ยวกราด ความอิจฉา ริษยา และทำร้ายตัวเอง ความรักของเธอเปลี่ยนเป็นความคลุ้มคลั่ง สร้างความอับอายให้แก่วงศ์ตระกูล ทำให้ชีวิตของวิลเลียมแลมป์ต้องทนทุกข์ทรมาน ไบรอนเองก็เริ่มทนไม่ไหวกับความหลงใหลอันแสนวิปริตนี้ เขาต้องการจบความสัมพันธ์ แต่คาโรไลน์ไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ เมื่อไบรอนเลิกยุ่งกับเธออย่างถาวร โลกทั้งใบของแคโรไลน์นั้นก็พังลง เธอตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง และเริ่มมีอาการทางจิตเวชที่ชัดเจนมากขึ้น เธอพยายามประชดไบรอนด้วยการเขียนนิยายเสียดสีชื่อ เกียวนวอน ซึ่งตีพิมพ์ในปี 1816 นวนิยายเรื่องนี้เต็มไปด้วยตัวละครที่อ้างอิงจากบุคคลจริงในสังคมชนชั้นสูง รวมถึงไบรอนและตัวเธอเอง การมีอยู่ของนวนิยายเรื่องนี้ทำให้เรื่องอื้อฉาวเลวร้ายลงเข้าไปอีก แม้ชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาว แต่ถึงอย่างนั้นวิลเลียมแลมป์ก็ยังคงรักและพยายามดูแลเธอ เขายังคงประคับประคองชีวิตคู่ที่แสนเปราะบางนี้ต่อไป จนกระทั่งในปี 1825 แคโรไลน์ได้ก่อเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่อีกครั้ง เธอเปิดประตูบ้านและพบกับชายคนหนึ่งที่คล้ายกับไบรอนอยู่ในรถม้า เธอเข้าไปทักทายอย่างเป็นกันเอง ชายคนนั้นคือเพื่อนของไบรอน เหตุการณ์นี้ทำให้วิลเลียมจำใจที่จะต้องแยกทางกับเธออย่างเป็นทางการ แต่เขาก็ยังคงส่งเสียเลี้ยงดูและเป็นห่วงเธอเสมอ แคโรไลน์ใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายอย่างโดดเดี่ยวและป่วยหนัก เธอพยายามเขียนหนังสือและบทกวีระบายความรู้สึก แต่สุขภาพของเธอนั้นกลับทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เลดี้แคโรไลน์ แลมป์เสียชีวิตลงในปี 1828 ด้วยวัยเพียง 42 ปี ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวของหญิงสาวผู้บ้าคลั่ง และเธอก็ยังเป็นผู้บุกเบิกในหลายด้าน ทั้งการแต่งตัวที่แปลกแหวกแนว การใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมา และการแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่เหมือนใครเปรียบได้ เธอคือสัญลักษณ์ของความขบถในยุคที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ เปลวไฟที่ลุกโชนอย่างรวดเร็ว และก็ดับลงอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงเถ้าถ่านแห่งความทรงจำอันร้อนแรงในยุครีเจนซี่ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของหญิงสาวในยุครีเจนซี่ เรื่องราวของเลดี้แคโรไลน์ แลมป์ เปลวไฟที่ลุกโชนโหมกระหน่ำเป็นพายุบ้าคลั่งแห่งยุครีเจนซี่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Rewind the World ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เรื่องราวสนุกๆ ในประวัติศาสตร์ครั้งถัดไป หรือเรื่องราวที่ยังไม่มีใครรู้มาก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ